สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายทองคำนะคะ
สวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับ วันนี้เป็นภารกิจของยายหน่อยอีกแล้วปอมน้อยไม่อยู่ ดูชุดจะไปเอาช้างเข้าบ้านนะ ชุดนี้นี่นะ
ใส่ชุดนี้เลยค่ะ
โอ้โห สุดก็คือโว้ใส่กางเกงขาสั้นไปขี่ช้างมาเลย เดี๋ยวเราไปดูครับว่ายายหน่อยจะใส่กางเกงขาสั้นขี่ช้างเป็นยังไง จากพี่ทองไปอยู่ป่านานแล้วนะวันนี้ทั้งวันเลย คิดถึงแล้ว ฝนก็มืดฟ้ามัวดินมาครับดู ตกเย็นมา ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับแต่เวลาตกตกเปาะแปะเปาะแปะ แล้วก็หายไปเลยครับ ความตุ้มเท <laughs> ถอดรองเท้ามาเดินกับลาดยางครับเป็นยังไง เมื่อเช้าบอกว่าพี่ทองเปลี่ยนที่ใหม่โอ้รู้ว่าเปลี่ยนที่ใหม่มาตรงนี้วิ่งเลยครับพี่ทองของเรา เป็นยังไงครับดูอาการการตกมันตอนนี้ ใครมียาดีอะไร มา เอามาให้หน่อยนะครับ เกช้างตกมันได้เลย เดี๋ยววันนี้จะให้พี่ทองเก็บโซ่ให้ยายหน่อยดูครับเพราะว่ายายหน่อยยังไม่เคยเจอ <laughs> จะเป็นยังไงครับ ทองครับ
ทำไมวันนี้ค่อยตะไหลเลงค่อยตะไหลเลง
ออกเต็มที่เลยครับ
ฮะ
จากนี้ไปหา <laughs> อยากออกก็ออกไปเลยครับพี่ทองครับ
เฮ้ย
พอทองครับ ให้ดูครับ ออกให้หมดเลยครับ ไม่หมดสักทีออกเมื่อไหร่ก็ไม่หมดสักทีนะครับ เอาแหนกถอดโซ่ครับ ดู
ค่อยตะไหลเลงค่อยตะไหลเลงเหรเอามา
เอ๊ะก็เดินไปเลย
เย้
เนาะทอง แรงก็แรงไปเลย พี่ทองบอก อยากมาอยู่ป่าครับมาอยู่ป่าน้ำมันออกดีมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้มาอยู่อีกครับพี่ทอง อ้าว ให้ดูชัดๆนะครับ ได้สับปะรดไปเหน็บ ใส่งาไว้อย่างเท่ครับดู ยืนพิงต้นไม้กินอย่างสบายใจนะครับ ว่ายายน้อยจะถอดโซ่เสร็จกินหมดพอดี จะเดินกลับบ้านเองถูกไหมครับพี่ทองนี้ ถ้าเราแบบไม่ต้องขี่
เอาไปนี่ก่อน
เอาไว้ทำไมอยู่ ดูท่ากินยางอร่อยอร่อยครับ มี คนถามอยู่นะว่า ไม่เคยมีช้างเชือกไหนตกมัน ครบถึงปีนะครับอยู่ที่นี่ครับ
ไม่ได้น่ะ
จะมีพี่ทองหรือเปล่านะครับ เก็บเลย ต้นแน่ เก็บเดิน ไป แน่ปะ บนชู เก็บ มวย แน่ บน ถอย ถอยถอย เก็บถอย แน่แน่ อี
เอา
เอ้ย อ่า เอ้ย ไป ไป อ่า นี่เราให้พี่ทองกลับบ้านเองเลยนะครับฮะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจะไปไหนนั่น จะกลับบ้านป่ะนะ เฮ้ยเฮ้ย ไป ไป ไปวิ่งไปเลยครับ ถอย เฮ้ย เวน อยากกินน้ำนะครับมาเก็บ โอ้วิ่ง จำเอาเข้ามา ยืนรอกินน้ำเลยนะครับ เก็บโซ่ได้ขึ้นคอวิ่งกลับบ้านเลยครับตอนนี้ มาอยู่ป่ารู้สึกว่าน้ำมันออกเยอะมากนะครับ ดู เจ้าแชมป์จริงๆปีนี้ มีคนถามหลายคนแล้ว เนื้อหนังเนื้อตัวก็ ลดลงพอสมควรพอหยุดแล้วนะครับแต่ยังไม่หยุดสักทีครับ
กินน้ำเสร็จก็จะนอนให้อาบน้ำได้ค่ะทีนี้ นอนอะไรอันนี้ถูกอันนี้ เน่เน่ เน่ นอนยังจะหาซาวหญ้ากินอีกอยู่ นอนเฉยๆ แป้งอะไรหลุดออกหมดเลยเอามาหน่อย เอามือไก่ไว้ เอา เอา ไม่ใช่ทับสายยางข้างหลัง
อันนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วครับเฮ้ยเข้าบ้านถอยที่ไหนเฮ้ย เฮ้ยเสียไหม ไม่รู้จักที่แล้วตอนนี้ไม่รู้จักที่แล้วพี่ทองเฮ้ยแน่ แน่ ผมบอกไปทางไหนดีครับไปเอาหญ้าก่อน โอ้วันนี้เราก็ปรับพื้นที่บ้าน ตกแต่งที่ให้พี่ทองอย่างเสมอริมเลยนะครับวันนี้ ตั้งแต่เช้าครับเอาออกจากบ้านไป เรามาขุดแต่งตะกูพี่ทองสำรวจดูว่า โอ้วันนี้ทำไมบ้านของพี่ทอง พื้นเรียบเสมอดีจังเลยโอ้วันนี้เรารดน้ำทุบ ตอกให้มันแน่นอย่างสวยงามเลยครับเสมอริมเลยครับตอนนี้ บ้านของพี่ทองของเรา เอายังไงก็เบนเฮ้ย เฮ้ย นี่เฮ้ย ถอยเบนเหรอถอย ถอยเอายังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านทุกคนที่คอยรับชมและเป็นกำลังใจ ในช่องของเรานะครับขอ ก่อนจากกันก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาคุ้มครองพ่อแม่ FC ทุกท่านทุกคนให้มีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนขอให้ร่ำขอให้รวยทุกท่านทุกคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามในช่องของเราด้วยครับช่องพลายทองคำนะครับ รักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ